มาค่ะ อยากรู้นะว่าแม่ค้าต้นไม้แม่ค้า ชาวสวนนะคะผลไม้ภาคตะวันออกอย่างเรานะใช้อะไรหน้าถึงได้ใสเด้งขนาดนี้นะคะอายุยี่สิบแปดแล้วนะก็ยังไม่มีตีนกานะคะ สิวผดผื่นจากการเจอแดดนะคะความหมองคล้ำนะคะมลภาวะต่างๆเราใช้ผลิตภัณฑ์ของอีฟนะคะเป็นเซรั่มนะคะบำรุงผิวนะของอีฟนะ อีฟเซรั่มนะ ตัวนี้นะคะเบาบางซึมซาบเร็วนะทำให้ผิวหน้าใสเนียนนะคะต่อให้เจอแดดแรงแค่ไหนนะคะอยู่กับสวน นะ คราวนี้มาบอกเคล็ดลับแล้วนะ เนาะถ้าถ้าเกิดรู้แล้วเนี่ยเราอยากใช้เนี่ยทักเข้ามาเลยนะ ถามกันได้นะคะเรามีจำหน่ายนะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะแม้แต่เด็กยังใช้ได้เลยคุณแม่นะคะที่ยังท้องอยู่ก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็มีตัวเลือกหลายอย่างเนาะให้ได้ใช้ด้วยนะคะไม่ใช่แค่เซรั่มอย่างเดียวนะ แต่ที่เราใช้จริงๆนี่คือเซรั่มตัวนี้นะ สนใจก็ทักเข้ามานะจ๊ะ